ครับผม สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ครับผม
ครับผม อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้นะครับก็มีของฝากนะครับผม เราจะมาแกะกล่องของฝากของคุณแม่สุรางค์นะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ ก็ว่าจะเป็นอะไรนะครับผม ให้กับน้องเอิร์ธและก็น้องคิวนะครับผม สองหนุ่มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
คิวอยากอาย
คิวอยากอายนะครับผม ปากเป็นหยัง ปากน้องคิว ปากเป็นหยัง บ่ฮู้ โอ้ย ปากยางมะม่วงกัดนะครับผม <laughs> กินมะม่วง อ่ะ แกะเลย อ่ะ ลุ้น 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 ดีใจไหม ได้ของฝาก
ดีใจป่ะน้องเอิร์ธ
ครับผม
มีอะไรบ้าง
โอ้ ขนมนะครับ ขนม โอ้ ขนมเต็มเลยนะครับผม โอ้ มีเสื้อนะครับ
โอ้
โอ้
เสื้อหลายตัวเลย เสื้อน้องคิวกับ
ขนมก็เยอะนะครับผม ไอ ครับผม เป็นเสื้อนะครับ ลองมึง เดี๋ยวให้อันนี้ โอ้ น้องเอิร์ธแล้วตัวใหญ่นี่ โอ้ นะครับผม น้องเอิร์ธ
จะเป็นแต่เสื้อน้องเอิร์ธมั้ง
<laughs> สงสัยจะมีแต่เสื้อน้องเอิร์ธนะครับผม
ใส่เสื้อน้องเอิร์ธหมดเลยนะ พี่คิวได้ไหมนี่
พี่คิวใส่ น้องคิวใส่ได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวเล็กไหม มีแต่เบอร์ใส่ได้
เบอร์ใส่ ใส่ไง ไหนน้องคิวใส่ได้บ่
ใหญ่เกิน
น้องคิวจะได้ขนมมั้งนี่
สงสัยจะเป็นขนม
สงสัยสิขนมมั้งของน้องคิว
น้องคิวจะเอาอย่างนั้น เอาอะไร
น้องคิว
เอาขนม โอ้โห อ่ะ เลือกเอา
เสื้อของแม่บอกว่าเสื้อของน้องเอิร์ธ ขนม
เป็นเสื้อนะครับผม เสื้อแล้วก็ขนมนะครับผม อ่ะ ลองให้คุณแม่ดู
ลองใส่ให้แม่มึง
อ่ะ ตัวสี ป้าย ป้าย
เดี๋ยวจะเลือกให้ ใส่ได้บ่น้อง ตัวใหญ่แฮง
อ่ะ ลุกขึ้นบ้าง โชว์มั้ง นายแบบ นายแบบ โอ้ พอดีนะครับผม แต่ว่าคนนี่จ่อยกว่าเสื้อ เอา น้อยบ่นั่น ให้น้องคิวลองใส่สักตัวมั้ง
สีเหลือง สีเหลืองหน่อยกว่าติ เอาลองให้น้องคิวใส่สีเหลือง
เออ สีนี่เด้งาม สีเขียวงาม แต่ตัวใหญ่
ใส่ตัวนี้
ใส่เบิ่งจะเป่าเรียกเอาล่ะ
น้องคิวมาใส่ตัวนี้มาแล้วแล้ว
คิวมาใส่มั้ง โอ้ ได้ขนมแล้วพุ่น เอาขนมไปฝากแม่ไว้แล้ว โอ้
ใส่ได้ไหม
เอาเพื่อใหญ่ เพื่อใหญ่
เพื่อใหญ่
ใส่ได้
โอ้ ตัวนี้ใส่ได้ ใส่ได้
โอ้ โอ้ ได้ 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 ส่ำนี้ได้ ขอบคุณครับ เว้านำ เว้านำ <laughs> ไปแล้วคุณ <laughs> นี่ เอาไปฝากคุณแม่นะครับผม ครับ นี่นะครับ ขนมนะครับ ขนม แล้วก็มีเสื้อนะครับ ลองใส่มั้ง โอ้ย สิไปใส่หยังซ้อนกันหลายอันแท้ <laughs> คนจ่อยเลย ครับ น้องคิวเอาแต่ขนมนะครับผม อ่ะ มาเนาะ มาเร็ว มาเร็ว มาถือขนมขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ
อ่ะ มา มา <laughs> ห่วงขนม เว้านำ ขอบคุณคุณแม่ครับ อ่ะ เว้านำ ขอบคุณครับผม น้องคิวครับ ขอบคุณครับ ห่วงกินขนมนะครับผม <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่สุรางค์นะครับ ที่เมตตานะครับ เมตตาครอบครัวของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆรวยๆนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ